เทระวัตต์ เอนเนอร์จี ร่วมมือกับ สี่ พันธมิตรชั้นนำระดับโลก เปิดตัวบริการโซลาร์เซลล์ครบวงจร One Stop Service พร้อมระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์อัจฉริยะ SigenStor ที่มาพร้อมแบตเตอรี่และ เอ ไอ คาดรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุ่ง ห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ตอกย้ำความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมพลังงานสะอาดในไทย
วันเปิดตัวเทระวัตต์ เอนเนอร์จี นะครับ เรามีธุรกิจดำเนินกิจการด้านจัดจำหน่ายสินค้าและโซลูชันทางด้านพลังงานสะอาด โดยเฉพาะเน้นในเรื่องของโซลาร์เซลล์ครับ อุปกรณ์หลักๆของเรามีแผง เจ เอ Solar มีอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Sigenergy นะครับที่มาเปิดตัววันนี้เช่นกัน แล้วก็มี Solar Mounting ที่มีความแข็งแรงทนทานรับประกันยาวนานถึง ยี่สิบ ปี และอีกสองรายการจะเป็นสายไฟนะครับ สายไฟสำหรับโซลาร์เซลล์ซึ่งมีคุณภาพสูงเช่นเดียวกัน และสุดท้ายเรื่องของความปลอดภัย เรามียี่ห้อ Advanced ครับ เป็น Rapid Shutdown แล้วก็เป็นเป็นตัว Monitoring ของแผงโซลาร์เซลล์เพื่อให้เกิดความปลอดภัยสูงสุดแก่ผู้ติดตั้งหรือเจ้าของบ้านผู้พักอาศัยครับ ในส่วนของ เทระวัตต์ เอนเนอร์จี เนี่ยเราเกิดขึ้นได้เพราะมีสี่ partner มารวมกัน ต่างฝ่ายต่างเชี่ยวชาญในด้านธุรกิจโซลาร์เซลล์กันอยู่แล้ว แล้วเราได้มาเจอกันเพื่อจับมือและผนึกกำลังในการเพิ่มพูนศักยภาพการให้บริการด้านพลังงาน ด้านการจำหน่ายวัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องในกลุ่มลูกค้าหลักของเราเป็นกลุ่มผู้ติดตั้ง หรือทางภาษาของพวกเราเรียก อี พี ซี นะครับ หรือบางกรณีอาจจะเป็นโครงการใหญ่ที่ทางทางเจ้าของโครงการอาจจะมาติดต่อจากทางเราเองเพื่อเราให้ให้เราเป็นคนออกแบบโซลูชันเหล่านั้นให้ ซึ่งเรารับประกันครับว่าโซลูชันเหล่านี้เป็นโซลูชันที่มีประสิทธิภาพสูงมากๆ และมีความปลอดภัยสูงที่สุดในตลาดปัจจุบันนะครับ โดยหลักแล้วเน้นย้ำของสี่บริษัทเราเนี่ยครับต้องการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน ต้องการส่งเสริม carbon neutral ของ carbon neutrality ของประเทศ ต้องการส่งเสริมให้ประเทศเราใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือที่เราเรียกว่า อาร์ อี ร้อย นะครับ แล้วก็ในอนาคตเราจะส่งเสริมโซลูชันเหล่านี้ครับเข้าไปที่ทุกหน่วยงานทางภาครัฐและภาคเอกชน ให้หันมาสนใจการใช้เทคโนโลยีการเก็บพลังงาน เพื่อนำไปใช้ใน ในช่วงเวลาที่แสงแดดอาจจะน้อยหรือฝนตกหรือตอนกลางคืน นะฮะมันก็จะทำให้ทุกๆที่เนี่ยเป็นการใช้พลังงาน Green Energy อย่างที่แท้จริงครับ
ก็ทางแบรนด์ Sigenergy เราเองนะครับ เป็นแบรนด์ทางด้าน โซล่านะครับหรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับทำเกี่ยวกับอินเวอร์เตอร์และระบบกักเก็บพลังงานนะครับหรือว่าที่เรียกว่าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับจริงๆแล้วเนี่ย solution หรือว่า Product ของแบรนด์ของเราเนี่ยหลักๆแล้วนะครับที่ทำตลาดอยู่ณปัจจุบันเนี่ยก็จะมี สอง แบบหลักๆด้วยกันนะครับแบบที่ใช้กับบ้านนะครับแล้วก็แบบที่ใช้กับโรงงานนะครับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะครับโดยที่จริงๆแล้วเนี่ยปัจจุบันสิ่งสิ่งที่เรามั่นใจนะครับก็คือหนึ่งนะครับด้านความปลอดภัยนะครับที่เราใส่เข้ามาไว้ในอุปกรณ์ ไม่ว่าจะเป็นด้านความปลอดภัยของฮาร์ดแวร์เองนะครับหรือทางด้านซอฟต์แวร์เองนะครับเรามีการใส่ความปลอดภัยเพื่อป้องกันนะครับชีวิตและทรัพย์สินของผู้ใช้นะครับผู้ใช้งาน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในด้านของ Solar Inverter ด้านเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับก็จะมีความอันตรายหรือความเสี่ยงทางด้านไฟฟ้าอยู่ อยู่บ้างนะครับ ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยนะครับก็ต้องมีกันบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยทาง Sigenergy เราใส่ใจด้านความปลอดภัยนะครับเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในส่วนที่สองนะครับก็จะเป็นในส่วนของด้าน เอ ไอ นะครับ Intelligence ของเรานะครับ เรามีการนำ เอ ไอ นะครับมาใช้กับระบบนะครับระบบ ระบบ Monitoring System ของแบรนด์ของเรานะครับที่เรียกว่า My SiGen App นะครับแอปพลิเคชันตัวนี้ของเราเนี่ยมีการนำ เอ ไอ เข้ามา integrate ด้วยนะครับแปลว่ามันจะช่วยนะครับให้ผู้ใช้นะครับได้ทำการประหยัดพลังงานมากที่สุดเท่าที่จะมากได้นะครับต้องบอกงี้ก่อนว่า เอ ไอ เนี่ยจะมีหน้าที่ในการประเมินนะครับ พฤติกรรมการใช้ไฟนะครับของผู้ใช้นะครับในแต่ละบ้านบ้านใครบ้านมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ ไอ เนี่ยจะทำการประเมินการใช้งานของผู้ใช้ไฟคนนั้นนะครับแล้วก็สั่งการนะครับให้ระบบโซล่าที่ติดตั้ง ไปในบ้านเนี่ยก็คือทาง Sigenergy อุปกรณ์ของเราเนี่ย ทำงานนะครับเพื่อประหยัดค่าไฟได้มากที่สุดหมายความว่าผู้ใช้เนี่ยจะจ่ายค่าไฟน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้นะครับตามที่อุปกรณ์เราติดตั้งไปนะครับผม
ครับทางเทระวัตเอง ก็ยินดีมากครับที่ทาง Synergy ให้โอกาสเรานะครับ Synergy เป็นแบรนด์ที่ พูดถึงนอกประเทศนะฮะ เนื้อหอมมากครับ <laughs> เป็นแบรนด์ที่มีคุณภาพสูงอยู่ใน top review ของของแต่ละแบรนด์ของแต่ละแบรนด์ทั่วโลกนะครับเรา คาดว่าในอนาคตเนี่ยเราจะร่วมมือพัฒนาผลิตภัณฑ์และนำสินค้าของ Synergy ไปทำโครงการที่มีขนาดใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นโครงการระดับ ผลิตไฟฟ้าหรือเป็น microgrid ในที่ทำส่งเสริมร่วมกับทางการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับ ซึ่งซึ่งก็ต้องล้อตามนโยบายของรัฐบาลของประเทศเรานะครับว่าเราอยากจะ เดิน งานด้านพลังงานสะอาดให้ มีประสิทธิภาพและความมั่นคง พร้อมความปลอดภัยเป็นอันดับหนึ่ง ในไทยนะครับ